วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ธกส.สาขาพุพ้อนะครับมีการส่งมอบในการ มอบ รางวัล ออมทรัพย์ทวีโชคระดับจังหวัดนะครับครั้งที่1ในเดือน สิงหาคม 2563 นะครับซึ่งวันนี้ผู้จัดการออมคนสวยนะครับผู้จัดการสาขาพุพ้อนะครับก็ได้เป็นผู้ส่งมอบนะครับอันดับแรกก็จะเป็นส่งมอบรถยนต์นะครับรถยนต์ปิกอัพ1คันนะครับให้กับผู้โชคดีพี่น้องชาวตำบล โคกทรายเรานะครับหมู่3นะครับซึ่งเท่าที่สืบทราบมานะครับ คุณลูกค้าท่านนี้เนี่ยเก็บออมอย่างเดียวนะครับไม่ยอมใช้เบี้ยด้วย <laughs> นะครับเย่ด้วยนะเย่ด้วยเย่ด้วยนะครับนะครับเป็นการ บรรยากาศสดๆนะครับที่จะ สามารถ ดูได้นะครับผ่านช่องทางต้น YouTube นะครับที่ ช่องต้นยโสธรนะครับ ก็เป็นการส่งมอบรางวัลนะครับซึ่งรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคของสาขาพุพ้อเรานะครับก็จะมีรางวัลที่ส่งมอบวันนี้เป็นรถยนต์ปิกอัพ1คันมูลค่าประมาณ 487,000 บาท แล้วก็รถจักรยานยนต์อีกจำนวน10คันนะครับ ซึ่งรวมมูลค่าทั้งหมดก็จะอยู่ที่ประมาณ 1,220,000 บาทนะครับ คุณลูกค้าที่มาวันนี้หรือว่าท่านได้รางวัลแล้วนะครับยังมีโอกาสได้รับรางวัลอื่นๆอีกนะครับซึ่งการจับรางวัลออมทรัพย์ทวีโชคก็จะจับรางวัลกันทุก6เดือนนะครับในเดือนมกราคมและก็เดือนกรกฎาคมของแต่ละปีนะครับหลังจากมอบรางวัลใหญ่แล้วก็เป็นมอบรางวัลเล็กแต่รางวัลใหญ่ก็จะพึ่งไปไหนนะครับก็จะมียืนให้กับผู้โชคดีได้ดูกันนะครับยิ้มสวยๆด้วยนะครับ ออมทรัพย์อะไรครับ ออมทรัพย์อะไร ออมทรัพย์อะไรครับ ทวีโชคนะครับให้โชคคนให้ทุนเกษตรไทยนะครับอันนี้บรรยากาศนะครับก็จะติดตามได้ ทาง YouTube นะครับทางช่องต้นยโสธรนะครับ นี่คือผู้จัดการคนสวยของสาขาพุพ้อเรานะครับส่งมอบเป็นลำดับไปนะครับเสร็จแล้วเมื่อส่งมอบทุกท่านแล้วก็จะมาถ่ายรูปรวมแป๊บหนึ่งนะครับท่ามกลางแสงเดือนที่ สาดส่องพอดีพอดีนะครับ <laughs> นะครับอันนี้ก็คือผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะครับ สวยมากสวยมากครับทวีโชคให้โชคคุณให้ทุนเกษตรไทยนะครับ เอาละนะนั่นคือผู้โชคดีที่ มีเบี้ยในบัญชีนะครับทุก 2,000 บาท เมื่อท่านมีเบี้ยในบัญชี 2,000 บาทก็จะได้รับสิทธิ์ในการจับรางวัล1สิทธิ์นะครับแต่ว่าพิเศษตรงที่ว่าถ้ามีครบ 5,000 บาทก็จะได้รับสิทธิ์3สิทธิ์ ก่อนจับรางวัล3เดือนต้องมีเบี้ยค้างบัญชีนะครับฝั่งโน้นเสร็จยังนะครับเดี๋ยวฝั่งนี้เสร็จก็จะเป็นถ่ายรวมแล้วก็จะได้ รับรถกลับบ้านนะครับ เอาฝั่งนี้ครับมาเลยครับ มานะครับเชิญครับเชิญ ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่
ทุกความต้องการเป็นไป
ยกดีใจไหมดีใจไหมเอาดูรอยยิ้มครับดีใจไม่ดีใจนะครับนะครับนี่คือผู้โชคดีนะครับออมทรัพย์ทวีโชคของธกส.เรา ที่มีการจับรางวัลกันทุกสาขาในระดับจังหวัดแต่ละจังหวัดภายในประเทศไทยนะครับแล้วก็การจับรางวัลนี่จะจับในระดับจังหวัดในเดือนมกราคมและก็เดือนกรกฎาคมของแต่ละปีส่วนครั้งที่3ก็จะไปจับที่ระดับประเทศนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะครับก็จะเป็นการจับที่โน่นเป็นครั้งที่3ฉะนั้นคุณลูกค้าที่มีความสนใจอยากเก็บออมนะครับออมเงินประเภทนี้เนี่ยนอกจากฝากไว้ได้ดอกเบี้ยแล้วนะครับท่านยัง มีโอกาสได้รับรางวัลและที่สำคัญครับเบี้ยที่ท่านเก็บออมไว้ท่านก็จะได้ทำบุญให้กับพี่น้องชาวเกษตรกรไทยนะครับที่จะ ได้นำเบี้ยที่ท่านฝากไว้เนี่ยไปหมุนเวียนผ่านระบบสินเชื่อของทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกส.นั่นคือสินเชื่อที่ให้มากกว่าการคำว่าชนบทนะครับ เป็นการให้สินเชื่อที่ครอบคลุมทุกรูปแบบนะครับเอาสุดท้ายก็คือครบยัง เมื่อถ้าครบแล้วเนี่ยจะขอท่านที่ได้ถ่ายแล้วมายืนประจำรถอีกครั้งหนึ่งนะครับใช่มายืนรวมกันนะครับถ้าครบแล้ว ครบหมดยัง เดี๋ยวเรียกท่านหนึ่งนะครับอีกท่านหนึ่งเนาะอีกท่านหนึ่งเนาะนะครับแล้วรอบต่อไปเนี่ยเอาให้ได้นะครับโดยเฉพาะท่านผู้จัดการคนสวยเนี่ยก่อนจับรางวัลเนี่ยผู้จัดการจะไปไหว้พระแล้วก็อธิษฐานจิตไปลูบๆคลำๆนะครับได้มาจริงๆนะครับ ได้มาจริงๆต่อไปก็อยากให้ได้หลายๆคันฉะนั้น ต้องอาศัยความร่วมมือจากพี่น้องนะครับช่วยกันเก็บออมนะครับมาออมกันเยอะๆนะครับเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชค มอบแล้วครับผมทวีหนึ่งรางวัลที่หนึ่ง เชิญลูกค้าครับเชิญหัวหน้ากลุ่มทุกท่านนะครับ มาร่วมเป็นสักขีพยานแล้วก็ ส่งมอบในภาพรวมอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นก็คงจะไปเข้าสู่ในกระบวนการการประชุมหัวหน้ากลุ่มประจำปี พุทธศักราช 2563 อีกที่หนึ่งนะครับ นั่นคือผู้โชคดีนะครับทุกคนยิ้มล่าเนาะมีใครที่ไม่ยิ้มไหมเนี่ยถ้าไม่ยิ้มจะเอาคืน <laughs> แซวกันไปเนาะนะครับเอาทีนี้นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านมา ด้านข้างนะครับถ่ายรูปหมู่ครับให้เห็นบริเวณหน้ารถแล้วก็ข้างๆยืนข้างๆรถใหญ่นะครับให้เห็นกันทุกคนข้างๆครับให้เห็นหน้ารถนะครับยืนสองฝั่งเชิญนะครับทุกท่านนะครับโดยเฉพาะผู้โชคดีครับมาเลยมาเลยโดยเฉพาะ คุณลูกค้าได้รางวัลใหญ่นะครับมาเลยมาเลย มายืนข้างๆข้างๆรถให้เห็นหน้ารถนะครับ ถ่ายรวมให้เห็นหน้ารถนะครับให้เห็นด้านหน้ารถด้วยนะครับ มาเลยมาครับมาทำเวลากัน ทำเวลากันเลยทำเวลากันจะได้เดินทางกลับ รับรถนะครับแต่ว่าอย่าลืมเนาะนะครับท่านใดที่ได้รับรถแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมต้องมีใบขับขี่ด้วยนะ ใบขับขี่ก็อย่าขาดนะครับ เพราะว่าสำคัญไปมีใบขับขี่แล้วอย่าลืมพรบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีรถหรือไม่มีรถก่อนท่านจะขับขี่รถนะครับ ต้องดูว่ารถนั้นมีพรบไหมนะครับถ้ารถไม่มีพรบถ้าเกิดอุบัติเหตุมาท่านต้องรับภาระเองนะค่ารักษาพยาบาลเนี่ยไม่ทราบว่า 30,000 หรือ 50,000 นะท่านต้องรับภาระเองนะครับแต่ถ้ามีพรบท่านไม่ต้องรับภาระนะครับในส่วนที่เบี้ยประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกินกว่านี้ท่านต้องรับเองนะครับนั่นคือสิ่งที่ธนาคารได้ฝากนะครับ ซึ่งบรรยากาศนี้ก็จะนำไปออกอากาศ นะครับทาง YouTube นะครับมีโอกาสดูฝากดูด้วยนะครับที่ช่องต้นยโสธรนะครับ YouTube ใหม่นะครับยูทูบเบอร์ใหม่เนาะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ธกส. ทุกความต้องการเป็นไปได้เพราะเราเป็นมากกว่าที่คุณคิดธกส.เป็นมากกว่าธนาคาร ไม่ได้เป็นซูเปอร์แมนไม่ใช่ฮีโร่คนไหนแต่ทำให้สุดหัวใจ เป็นได้มากกว่าที่คิด อยู่กันมา อยู่กันมานานแล้ว คอยช่วยเหลือดูแลกันไม่ห่าง อยู่ตรงนี้เป็นพี่น้องผ่านวันคืนยาวนานมีปัญหาจับมือร่วมทางไปด้วยกัน